คุณกำลังอยู่ในช่อง KrooNai Madaree ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ กับคำถามที่ว่า ทำไมสังคมเราทุกวันนี้มีแต่เหตุการณ์ร้ายๆ เป็นเรื่องที่หลายคนรู้สึกอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะเมื่อข่าวสารในสมัยนี้กระจายเร็ว และเน้นเรื่องที่กระทบอารมณ์ผู้คนอย่างรุนแรง เช่น ข่าวอาชญากรรม อุบัติเหตุ ภัยธรรมชาติ ความขัดแย้ง และอื่นๆ สรุปสาเหตุหลักๆ มีดังนี้ 1. การรับรู้ที่เร็วและกว้าง โลกออนไลน์และสื่อมวลชนทำให้เรารู้ข่าวร้ายจากทั่วโลกในไม่กี่นาที ทั้งที่ในอดีตเราอาจไม่เคยได้ยินเลย 2. ธรรมชาติของข่าวร้ายดึงดูดความสนใจ งานวิจัยหลายชิ้นพบว่าคนเรามักสนใจข่าวร้ายมากกว่าข่าวดี เพราะเป็นกลไกทางจิตวิทยาเพื่อเตือนภัยตัวเองให้รอดพ้นจากอันตราย 3. ปัญหาสังคมสะสม ความเหลื่อมล้ำ ความอยุติธรรม การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของเศรษฐกิจและวัฒนธรรม ทำให้คนจำนวนไม่น้อยรู้สึกกดดัน และตอบสนองด้วยวิธีที่รุนแรงขึ้น 4. การขาดพื้นที่ปลอดภัยในการสื่อสารและระบายอารมณ์ คนจำนวนมากอาจไม่มีโอกาสปล่อยความรู้สึกด้านลบอย่างสร้างสรรค์ เช่น การพูดคุยอย่างจริงใจ การหาทางออกที่ไม่ใช้ความรุนแรง 5. โลกไม่ได้แย่ลง แต่เรารู้มากขึ้น มีนักวิชาการชี้ว่าจริงๆ แล้ว โลกโดยรวมดีขึ้นในหลายด้าน เช่น อายุขัยยืนขึ้น ความยากจนลดลง แต่เรารับรู้เรื่องแย่ๆ มากขึ้น จึงรู้สึกว่าแย่ลง สรุปสั้นๆ คือ โลกมีทั้งด้านดีและร้ายเสมอ แต่ทุกวันนี้เครื่องขยายเสียงขยายด้านร้ายให้เราเห็นชัดกว่าด้านดีนั่นเอง